พี่น้องครับ สถานการณ์มันเดือด2เท่าแล้วครับ หลังจากที่เราคุยกันเรื่องแผนรบ และการปะทะที่ชายแดน ตอนนี้สันติจะมาอัปเดตว่า หน้าด่านทหารของเราประจำการเต็มอัตราศึกก็ส่วนหนึ่ง แต่ที่เจ็บกว่าคือแนวหลังครับ รัฐบาลไทยได้เปิดศึกอีกด้านที่เจ็บปวดยิ่งกว่า นั่นคือการเชือดเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของกัมพูชา วิกฤตแรงงานครับ เดี๋ยววันนี้สันติจะมาขยี้ครับว่าฮุนเซนจนมุมแค่ไหนที่เนรคุณผู้มีพระคุณอย่างไทย จนจ่อโดนล้มล้างอำนาจแล้วครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อนี้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผม สันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรง นี่คือการเปิดศึกสองด้านหรือ Two Front War ที่ไทยกำลังบีบให้ฮุนเซนนั้นจนมุมครับ พี่น้องครับ เราต้องเข้าใจเกมที่รัฐบาลไทยกำลังเดินอยู่ตอนนี้นะครับ มันคือการรบสองแนวรบพร้อมกัน แนวรบที่ 1 ศึกหน้าด่าน อันนี้เราเคลียร์กันไปแล้ว แผนจักรพงศ์ภูวนาถทำงานแล้ว กองกำลังบูรพาประจำการเต็มอัตราศึก หลังจากที่เราปะทะกันที่สระแก้ว อันนี้คือการใช้กำลังทหารครับ แนวรบที่ 2 ศึกเศรษฐกิจ แต่ในขณะที่ปืนกำลังจ่อกัน รัฐบาลไทยได้ยิงกระสุนนัดที่ 2 ที่เจ็บกว่าครับ สันติจะปูให้พี่น้องเห็นภาพนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ระบอบหุ่นปากดีเคลมวัฒนธรรมเรา แบนเงินบาทเรา แต่ความจริงคืออะไรครับ ความจริงคือเขายอมจำนนหรือ surrender ทางเศรษฐกิจให้ไทยนานแล้ว เขาผลักไสประชาชนตัวเองนับล้านคน มาให้ผู้มีพระคุณอย่างไทย และไทยเราก็เมตตาครับ เรายึดหลักสิทธิมนุษยชน เราไม่เคยปราบปราม และที่สำคัญก่อนเกิดเรื่องครม.เราเพิ่งมีมติเมื่อ 19 กค 65 กำลังจะผ่อนปรนต่อวีซ่าให้แรงงานกัมพูชา ที่ส่วนใหญ่สถานะก้ำกึ่ง อีกเกือบ 100,000 คน มตินี้รอแค่ท่านอนุทินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงนาม เรากำลังจะช่วยเขาแท้ๆ การล่มสลายตอนนี้คือการล่มสลายของความเมตตาที่ไทยเคยมีให้เขาครับ ในขณะที่เรากำลังจะช่วยฮุนเซนกลับหักหลังเราอย่างเลือดเย็น 10 พฤศจิกายน 2565 ตู้ม ทหารไทย 4 นาย เหยียบทุ่นระเบิดที่ยืนยันในคลิปที่แล้วว่า มันคือระเบิดใหม่ที่เขาลอบเข้ามาวาง ทหารเราต้องเสียขา นี่คือการหักหลังที่สุดจะทนครับ ผลคืออะไรครับ นายกในฐานะรมว.มหาดไทย ตบหน้ากลับทันที พี่น้องครับไทม์ไลน์มันชัดมาก เช้าวันที่ 10 พฤศจิกายน ทหารเราโดนระเบิด บ่ายเย็นวันที่ 10 พฤศจิกายน ท่านอนุทินในฐานะรมว.มหาดไทย สั่งชะลอ หรือที่ผมเรียกว่าเบรกหัวทิ่ม การลงนามผ่อนปรนแรงงานกัมพูชาเกือบ 100,000 คนนั้นทันที นี่คือการตัดเส้นเลือดใหญ่ที่ระบอบฮุนใช้ดูดเงินจากไทยกลับไปเลี้ยงระบอบตัวเองครับ การแปรพักตอนนี้ไม่ใช่การแปรพักของทหาร แต่คือชะตากรรมของแรงงานกัมพูชานับแสนคน ที่ถูกผู้นำตัวเองถีบส่งให้มาลอยแน่ในประเทศไทยครับ ตอนนี้แรงงานเกือบแสนคนอยู่ในสถานะผิดกฎหมายทันที ไม่รู้อนาคต ไม่รู้ชะตากรรม ว่าจะถูกผลักดันกลับประเทศเมื่อไหร่ สันติได้ไปดูคอมเมนต์ของพี่น้องชาวกัมพูชาในโลกออนไลน์ มันมีสองอารมณ์ที่น่าสนใจมากครับ กลุ่มแรกคือ พวกที่สิ้นหวัง เขาช็อกที่ไทยปฏิเสธที่จะต่อสัญญา คอมเมนต์ส่วนใหญ่คือ จะกลับยังไง ด่านก็ปิด กลัวตกงาน และที่เจ็บที่สุดคือ ถ้าไม่ได้ทำงานไทย รถ บ้านที่กู้ไว้จะโดนยึด พี่น้องครับ เขากู้เงินนายจ้างคนไทย 8,000 ดอลลาร์สหรัฐ ส่งกลับไปสร้างบ้าน ถ้าโดนส่งกลับตอนนี้คือ สิ้นเนื้อประดาตัวครับ กลุ่มที่2ที่โทษไทย และนี่คือกลุ่มที่เจ็บที่สุดครับ เขาไม่ได้โทษฮุนเซนที่วางระเบิด เขาโทษไทยครับ คอมเมนต์คือทำไมไทยไม่แยกแยะเรื่องแรงงานกับการทหารทำไมกลั่นแกล้งเรา หรือแม้แต่สื่อเขาก็โจมตีว่านายกเป็นผู้นำที่หันหลังให้สันติภาพ พี่น้องครับ คอมเมนต์โทษไทยนี่แหละ คือหลักฐานของความคิดเอาแต่ได้ ที่ระบอบฮุนปลูกฝังมา ไม่เคยสำนึกบุญคุณผู้มีพระคุณเลย ฮุนเซนต้องคลั่งแน่นอน เพราะตัวประกันหรือแรงงานกัมพูชาที่เขาใช้ต่อรองกับไทยกำลังจะหมดอายุและถูกส่งกลับครับ เขากำลังเจอปัญหาสองเด้งที่เขาสร้างขึ้นมาเอง เด้งที่หนึ่งเงินหายวับ พี่น้องรู้ไหมครับว่าเส้นเลือดใหญ่ที่ว่านี้มันใหญ่แค่ไหน แรงงานกัมพูชาในไทย ส่งเงินกลับบ้านปีละ 1.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ 1.5 พันล้านดอลลาร์ ตัวเลขนี้คิดเป็น 6.5%ของ GDP กัมพูชาทั้งประเทศครับ ตอนนี้เงินก้อนนี้กำลังจะระเหยไปทันทีที่เขาเนรคุณเรา เด้งที่สองคนทะลักกลับ พี่น้องครับ หลังจากเหตุปะทะเมื่อเดือนกรกฎาคม 68 มีแรงงานกัมพูชาทะลักกลับบ้านไปแล้วเกือบ 1 ล้านคน และข้อมูลณเดือนกันยายน บอกว่าในจำนวนนั้นเกือบ 500,000 คนยังคงว่างงาน ประเทศเขาไม่มีงานรองรับ เศรษฐกิจเขาพัง และตอนนี้คำสั่งชะลอวีซ่ากำลังจะผลักแรงงานที่สิ้นหวัง และโกรธแค้นอีกเกือบ 100,000 คนกลับไปที่กองไฟกองเดิม นี่คือระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่ฮุนเซนสร้างขึ้นมาเอง และตอนนี้มันกำลังจะระเบิดใส่หน้าเขาครับ นี่แหละครับพี่น้องผลของการกระทำนี่คือกรรมตามสนองของรัฐอันธพาลหรือ Rogue State ที่แท้จริง สันติจะสรุปให้ฟังว่าฮุนเซนมืดแปดด้านแค่ไหน 1. จะชวนไทยทะเลาะก็รบแพ้เขารู้ดีครับ ผลรอบที่แล้วที่เราใช้ F16 สวนกลับไป ก็ชัดแล้วว่าศักยภาพมันต่างกันแค่ไหน รอบนี้ที่เรางัดแผนจักรพงศ์ภูวนาถมาเต็มรูปแบบ ระบอบฮุนมีโอกาสเสียหายหนักกว่าเดิมหลายเท่า 2. จะฟ้องนานาชาติเขาก็ไม่เล่นด้วยแล้วครับละครบีบน้ำตาที่สระแก้วก็แปลกอันวา หรือนายกมาเลเซียก็ออกมาเก้อเพราะโลกเขาตาสว่างและเอือมกับรัฐอาชญากร หรือ Criminal State นี้แล้ว จากคดี Prince Group 3 จะหันกลับบ้านก็เจอระเบิดเวลา กองทัพคนตกงานนับแสนที่โกรธแค้นเพราะโดนไทยลอยแพกำลังจะทะลักกลับไปในประเทศที่เศรษฐกิจพัง และไม่มีงานรองรับพี่น้องครับ ไฟความแค้นทั้ง 3 ด้านนี้ แพ้ทหารไทย โลกไม่สน ประชาชนตกงาน มันกำลังมุ่งกลับไปหาตระกูลฮุนครับ และนี่อาจเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่นำไปสู่การล้มล้างอำนาจ หรือ Overthrow ในกัมพูชาในอีกไม่ช้านี้ครับ สันติขอย้ำเหมือนเดิมนะครับศัตรูของเราคือระบอบฮุนที่ใช้พวกเขาเป็นตัวประกัน ไม่ใช่พี่น้องชาวกัมพูชาที่บริสุทธิ์ครับ สรุปนะครับพี่น้องนี่คือกรรมตามสนองที่มืด 8 ด้านจริง ๆ 1. ไทยเปิดศึก 2 ด้าน หน้าด่าน ทหารพร้อมรบเต็มขัตราศึก แนวหลัง รัฐบาลเชื่อเศรษฐกิจ 2. ไทยคือผู้มีพระคุณกำลังจะต่อวีซ่าให้แรงงานกัมพูชาเกือบ 100,000 คน 3. เขาเนรคุณ ลอบวางระเบิดทหารเรา ท่านอนุทินในฐานะรมวมหาดไทย เลยตบหน้ากลับชะลอการต่อวีซ่าทันทีในวันเดียวกันคือ 10 พฤศจิกายน 4. แรงงานกัมพูชาถูกลอยแพ บางคนสิ้นหวังเรื่องหนี้สิน บางคนโทษไทย ไม่สำนึกบุญคุณ 5. ฮุนเซนจนมุมครับ เงิน 1.5 ล้านดอลลาร์ หรือ 6.5%ของ GDP กำลังจะหายไป คนนับแสนที่โกรธแค้นกำลังจะทะลักกลับบ้าน นี่คือระเบิดเวลาที่จ่อล้มล้างอำนาจเขาเองครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @KimPropertyLife ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อนครับ สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ